Mission to The Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยเป็นบทความที่ทางทีมทำให้กับ British Council นะครับ ก็ วันที่ 14 นะฮะผมจะไปร่วมงานด้วยนะฮะเป็นงานทาง Zoom นะครับตอน บ่าย 2 ถึง 3 โมงครึ่ง นะฮะก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะซึ่งวันนั้นเนี่ยจะไปคุยกันหลายเรื่องแต่ว่าวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟัง ถึงกรอบนะครับที่เกี่ยวกับทักษะในการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมนะฮะแล้วก็ในช่วงเวลา work from home ด้วยนะครับซึ่ง คือตอนนี้ผมว่าหลายคนเนี่ย work from home มากันยาวนานพอสมควรนะครับเราก็เกิดอาการเหนื่อยล้ามากเวลาผม one on one กับน้องเนี่ยนะเวลาไอ้ feedback session เนี่ยทุกคนจะขึ้นด้วยคล้ายกันหมดเลยบอกว่าแบบ โหเครียดอ่ะพี่อยู่บ้านแล้วเครียดประชุมเยอะนะ แล้วก็แบบเหนื่อยอ่ะรู้สึกเหนื่อยคือรู้สึกคนรู้สึกเหนื่อยเครียดกับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับกับงานด้วยที่มันดูแบบ วนๆแบบ คืองานช่วงนี้มันก็จะมีความวนอ่ะ <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบตื่นเต้นหรือว่าขุดพลังครีเอทีฟสักเท่าไหร่เทียบกับเวลาปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยไอการ work from home ก็ดีอะนะในเชิงว่าแน่นอนคือเขาไม่อยากให้คนเคลื่อนที่เยอะเนี่ยมันก็ช่วยลดตรงนั้นได้นะครับนิดนึงอย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคน work from home ได้นะครับเราต้องพยายามเข้าอกเข้าใจคนที่ไม่ได้ work from home ด้วยว่าเขาเองก็มีความเสี่ยงมีอะไรหลายอย่างนะฮะแต่เอาว่าสำหรับคนที่ work from home เนี่ยนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เจอเยอะ คือการสื่อสาร ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร นะครับ ยิ่งการทำงานเป็นทีมเนี่ยบางทีมันต้องการอารมณ์ร่วมต้องการ emotion เข้ามานะฮะ มันมีความยากเหมือนกันในบางอย่างที่มันต้องเหมือนแบบเรียกพลังโอเคถ้าเกิดแบบตามงานปกติแบบเป็น follow up session อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าอะไรที่ต้องแบบเรียกพลังต้องการแบบ การแบบรวมจิตรวมใจอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ แหมทำผ่าน Microsoft Teams ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ คือไม่ใช่ว่า Microsoft Teams ไม่ดีนะ Microsoft Teams เป็นของที่ดีมากแต่ว่ามันเป็นความที่เราจ้องหน้าจอครับเราไม่ได้เห็นหน้าคนจริง ทีนี้ทำยังไงให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพแล้วผมขอช่วยอีกนิดนึงว่าทำยังไงให้ประชุมสั้นลงครับ อันนี้ไม่ได้เข้าหัวข้อแต่ว่าผมว่าประเด็นหนึ่งที่เราควรจะต้องพยายามทำก็คือว่าเราต้องทำให้การประชุมเนี่ยมันมีเบรกระหว่างประชุมบ้างนะครับเพราะตอนนี้หลายคนจะมีสถานการณ์แบบนี้ผมก็เป็นเหมือนกัน 9 โมงถึง 10 โมง 10 โมงถึง 11 โมงคือลงตารางอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้เวลาเต็มเลยนะ <laughs> เต็มเวลา มันเหนื่อยมากนะครับเพราะว่ามันต่อประชุมอีกประชุมนึงยังไม่ทันจะ กินน้ำก็ต้องประชุมต่อแล้วเนี่ยนะเพราะเนี่ย ควรจะประชุมแล้วให้มีเวลาเบรกสัก10 นาที15 นาทีก่อนจะประชุมต่อไปนะครับแล้วตอนประชุมเนี่ยก็มีเทคนิคนะครับที่เราคิดว่าเอาไปปรับใช้กันได้นะฮะอันแรกก็คือการพูดให้ตรงจุดนะครับหัวใจสำคัญของการสื่อสารคือการพูดเนาะ ยิ่งเรา ใช้หน้าจอแทนเนี่ยนะครับ การพูดต้องจำกัด ปริมาณ พูดง่ายคืออย่าเว่นเวอร์นะฮะเพราะว่ามันไม่เห็นท่าทางไม่เห็นภาษากายนะฮะเห็นจากจอมันก็ไม่เหมือนเห็นตรงเนี้ยสมาธิคนมันจะต่ำฮะ พูดง่ายๆคือว่าการประชุมแบบ ออนไลน์เนี่ยคนสมาธิต่ำลง นะครับเพราะฉะนั้น สมาธิต่ำ ทำไงก็ต้องพูดชัดเจน เนื้อหาต้องชัดเจนมีการเรียบเรียงมาก่อนนะครับ ภาษา นะฮะต้องมีความเป็นสากลประมาณหนึ่งนะครับ ทักษะของการพูดให้ตรงจุดอีกหน่อยจะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าคนมันมีแต่ยุ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำแบบนี้ได้ ก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ พูดให้ตรงจุดแล้วข้อที่2คือฟังให้เข้าใจนะฮะ สิ่งที่จะทำให้การสื่อสารสมบูรณ์นอกจากผู้พูดแล้วมันมีผู้ฟังนะครับซึ่งในการประชุมเนี่ยเราบางทีส่วนใหญ่เรามีบทบาททั้งสองด้านแหละคงจะไม่มีใครแค่พูดอย่างเดียวต้องไม่ฟังเลยนะเพราะฉะนั้นการฟังการประชุมมันไม่ใช่แค่การได้ยินผ่านหูฟังแต่เราต้องได้ยินแบบเข้าใจนะครับเข้าใจบริบทเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ สิ่งสำคัญนะฮะคือ1ต้องตั้งใจ อย่าทำกิจกรรมอื่นๆนะครับหลายคนชอบประชุมไปเช็คเมลไปนะรู้นะฮะอย่าทำแบบนั้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณไม่มีประโยชน์คุณออกจากประชุมนั้นไปดีกว่าเอาเวลาไปทำอื่นดีกว่านะครับ ข้อที่2คือคิดตาม นะฮะเราต้อง follow up คิดคือมีสมาธิแล้วต้องคิดตามด้วยนะฮะเพื่อให้เราไม่หลุดประเด็น นะครับแล้วข้อไหนสงสัยจดไว้เดี๋ยวค่อยถาม อันที่3คือไม่พูดแทรกคือการประชุมออนไลน์เนี่ยมันด้วยตัวมันเองมันยากอยู่แล้วนะครับการพูดแทรกเนี่ยมันทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยบางทีลืมไปเลยนะว่าจะพูดอะไรผมเคยเจอเหมือนกันบางทีพอมีคนแทรกปุ๊บเนี่ยผมแบบเฮ้ยเราพูดอะไรอยู่นะฮะมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอเขาพูดจบเราถามทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีกระดาษจดเสมอนะฮะข้อ3ก็คือว่าเปิดใจรับความคิดเห็นต่างนะคือแน่นอนอ่ะ มันไม่มีทางแล้วที่สิ่งที่เราคิดมันจะไปตรงใจทุกคนแล้วก็เราก็คงจะได้ยินอะไรที่มันไม่เข้าหูบ้างแต่ว่านี่แหละคือเรื่องที่สำคัญเราต้องพัฒนา ทักษะในการรับฟังความคิดเห็นต่างนะครับเราก็คิดไปตามสถานการณ์พยายามจะ empathize เขาว่าทำไมเขาถึงมองมุมนั้นนะครับถ้าไม่เห็นด้วยก็แสดงออกอย่างสุภาพนะฮะไม่ควรตำหนิผู้อื่นไม่ควรแสดงท่าทีหรืออาการเช่นถอนหายใจอะไรแบบแรงๆอะไรแบบนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมัน ทำให้คนเนี่ย discourage ไม่อยากจะออกไอเดียอีกนะครับ การให้และรับ feedback ก็เป็นอีกข้อหนึ่งแน่นอนสำคัญมากนะครับการให้รับ feedback เนี่ยผมก็พูดบ่อยนะฮะ การให้รับ feedback เนี่ย ต้องขอถี่นิดหนึ่งเพราะว่า ทุกคนตอนนี้เนี่ยบางทีพอจบจากเรื่องนึงแล้วไปอีกเรื่องนึงมันลืมไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการ feedback ตอนนี้ผมมีความต้องการ feedback บ่อยเหมือนกันเวลาที่ประชุมที่มันดุเดือดนิดนึงหรืออะไรแบบนี้นิดนึงเนี่ยผมก็จะเช็ค feedback ว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเมื่อกี้แบบมันดุเดือดไปไหมเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ย รู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์มันเตลิดไปหน่อยก็จะต้องมาปรับจูนต่างๆนะครับ อีกอันนึงก็คือเห็นอกเห็นใจผู้อื่น empathy นะครับ empathy เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปเห็นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหมายถึงต้องเห็นด้วยนะฮะแต่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยคือพยายามเข้าใจคนอื่น แล้วก็มีมุมมองในบริบทที่คนคนนั้นกำลังเผชิญไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดหรือด้านอารมณ์ก็ตาม เช่น สมมติเพื่อนร่วมงานของเราเป็น คุณแม่ที่ทำงาน work from home แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกหรือว่าคุณพ่อที่ทำงาน work from home แล้วก็เลี้ยงลูกที่กำลังเรียนหนังสือเหมือนกัน ไอ้แบบเนี้ย เราก็ต้องพยายาม นึกถึงบริบทเขาแล้วก็อะไรก็ตามที่มันพอจะประนีประนอมได้ช่วงนี้นะครับ คนเครียดมากๆ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันพอจะประนีประนอมกันได้ แบบ ปล่อยผ่านได้ว่างั้นเถอะนะฮะลดการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อลดการปะทะเนี่ย จริง ๆ ผมก็พยายามทำนะคือในบางเรื่องเนี่ยบางทีผมจะแบบเฮ้ยมันต้องเถียงกันแบบเอาไปเราตายเนี่ยแต่ช่วงนี้ก็พยายามลดหน่อยคือบางอย่างมันปล่อยผ่านได้อะไรเงี้ยคือถ้าคิดว่ามันไม่หนักหนาสาหัสแต่เรื่องไหนที่ต้องพูดก็ต้องพูดนะครับ แล้วก็ อย่างทักษะ empathy เนี่ยเวลาเป็นใน Zoom เนี่ยมันยิ่งยากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใน Zoom Microsoft Teams เนี่ยเพราะว่าเวลาพูดจบอะเราก็คือแบบ leave meeting คือมันแบบมันจบง่ายไง เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความเอาใจเขามาใส่ใจเราเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย session นึงที่ช่วยได้คือ session แบบฟรีสไตล์แล้วพูดคุยกันแบบสบายๆ session นั่งกินกาแฟคุยเล่นกันเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจบริบทของเพื่อนๆในทีมมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะ ก็จะมี empathy มากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาสุดท้ายคือบริหารเวลาเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะฮะก็ ไอ ยุคนี้เนี่ยประชุมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันยืดเยื้อมันส่งผลต่อพลังงานของทั้งทีมนะครับแล้วถ้าเกิดคนมันล้าแล้วอ่ะ มันกินมันยิ่งนานมันยิ่งกินเวลาเพราะฉะนั้นการบริหารเวลาโดยตัว facilitator เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ทักษะการสื่อสารเนี่ยช่วย เพิ่มประสิทธิภาพของทีมได้นะฮะ แล้วก็ ใครสนใจเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็มี webinar นะฮะในหัวข้อการสื่อสารอย่างเห็นอกเห็นใจในที่ทำงานนะครับกับ British Council นะครับพร้อมทั้งผมเองเป็น guest speaker นะฮะ ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาลงทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ของ podcast นี้นะครับ 14 กรกฎาคมนะครับ บ่าย 2ถึง3โมงครึ่งขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว